รองเท้าสวยดีนี่ รองเท้ากันน่ะพ่อว่ามันสวยดี
เพิ่งซื้อนะพ่อ รุ่นปีนเขาด้วยนะ
ขอบใจนะปั้น ที่แกยอมไปกับพ่อนะ
ไม่เป็นไรอะพ่อ โควต้าวันลาผมเหลือเพียบเลยอะ ได้ใช้บ้างก็ดี แต่ถามจริงอะพ่อ ทำไมอยู่ๆถึงอยากไปปีนเขาป่านเนี้ย
เออ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก เบื่อเบื่อมั้ง อยู่บ้านเฉยๆคนเดียว
แล้วพ่อเคยไปภูกระดึงมาก่อนปะเนี่ย
ไม่เคยว่ะ แล้วแกล่ะ
ไม่เคยอะ
เดี๋ยวแค่แป๊บนึงเนาะถึงหน้าผาป่ะ ถึงสักที
แม่ถึงที่เลยค่ะ
ขอพักแป๊บหนึ่งนะพ่อ
เฮ้ย เป็นอะไรมากไหมน่ะ
รองเท้ากัดอะพ่อ โอ้ย
รองเท้าแกคงใหม่เกินไปมั้ง
ถามจริงอะพ่อ พ่อมาภูกระดึงทำไมเนี่ย ฝนตก เดินก็ลำบากอะลื่นก็ลื่น แค่เบื่อเนี่ย ผมว่าไม่ใช่มั้ง
ก็พ่อไปอ่านเจอ
ฮะ
โอ้ย ก็พ่อไปอ่านเจอเรื่องที่สมเด็จย่าพิชิตยอดดอยอินทนนท์ ตอนพระชนมายุ64 พรรษาแล้วนะ
ฮะ
แล้วตั้งแต่แม่แก พ่ออยู่คนเดียวเบื่อเบื่อ ก็เลยคิดจะทำอะไรสักอย่างตอน60เหมือนพระองค์ท่านอยู่บ้าน
พ่อนี่ บ้าดีเหมือนกันเนาะ แต่ผมว่านะ สมเด็จย่า คงไม่ลำบากไปแล้วหรอกมั้ง ตอนพระองค์ขึ้นดอยอินทนนท์น่ะ ข้าราชบริพารคนติดตามอะไรอย่างเงี้ย คงเยอะไปหมดอ่ะ คงไม่ลำบากไปแล้วหรอกมั้ง โอ้ย พ่อ ผมว่าจะออกจากงานอะ แล้วกลับไปทำเพลงอีกสักตั้งอะ แต่กลัวพ่อ กลัวมันล้มเหลว เหมือนเดิมอะ
ปั้น แกรู้ไหม ทำไมสมเด็จย่าถึงได้ทรงพิชิตยอดดอยอินทนนท์ได้ เพราะพระองค์ทรงโปรดการเดินป่าปีนเขาไง พูดง่ายๆก็คือ เพราะพระองค์รักพระองค์ชอบ พระองค์ถึงได้ทรงพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยได้ คนเรานะ ไม่ว่าจะยากแค่ไหน แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เรารัก มันก็คุ้มที่เราจะพยายามให้ถึงที่สุดใช่ไหมล่ะ
พ่อ เวลาไปเที่ยวกันอีกนะ
เฮ้ยแต่คราวหน้านี่ขอเป็นทะเลนะ <laughs> โอ้ยยังเหนื่อยอยู่เลยว่ะ เออ
ปวดขา
เออ โอ้ย